ไม่ว่าจะเกิด สถานการณ์ วิกฤต โควิดอย่างรุนแรง ต่อมนุษย์ หรือโลกใบนี้ มากแค่ไหนก็ตาม แต่เราทุกคนจงเชื่อมั่น ในสติปัญญา และความสามารถ ที่เผ่าพันธุ์ของเรา บรรพบุรุษของเรา ได้ฝ่าฟันวิกฤต ของโลกมาครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งสำคัญที่พวกเรา จะต้องร่วมแรงร่วมใจ ที่จะก้าวข้ามผ่าน สถานการณ์ ที่มันกำลัง รุมเร้าอยู่ในเวลานี้ นั่นก็คือการไว้วางใจในชีวิต และเชื่อมั่น ใน สติปัญญา อันล้ำเลิศ ที่เราจะ ก้าวข้ามผ่าน วิกฤตของโลก ถึงเวลาแล้วที่เราจะ หล่อหลอมหัวใจของเรา และก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ของเราทุกๆคน